สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้นั่งอยู่ที่ร้านกำเนิดซาลอนหรือสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณติ่งสุขุมวิท ยี่สิบสอง นะ เป็นนางแบบนะครับ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรง ทวิกกี้นะครับ ผสม ลองทรงผู้หญิงนิดๆนะ นะครับ วันนี้ ก็นางแบบก็ขมับลึกนะ นะครับ ขมับลึกทีนี้เราจะไปคว้านผม หรือจะไปคว้านให้มันเห็นแต่เรือตะจรไม่ได้หูจะกลางนะ แล้วขมับซ้ายขวาเนี่ยจะลึกนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นช่างอยากจะออกแบบให้ตัดปกหู นิดหน่อยนะครับ ประมาณไม่เกินเซนหนึ่งนะ นะครับ เป็น ทุยกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะมีปัญหาเรื่องกระดกนะ กระดกเป็นเป็ดเลยนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะปรับนะครับ ความทุยขึ้นกลางใบหูนะครับ แล้วก็ ผมส่วนบนนี้นะครับ จะจะเก็บไว้นะ เนื่องจาก ความยาวตรงนี้มันไม่เพียงพอที่จะทิ้งทุยนะ แต่มันบางนะครับ เพราะฉะนั้นช่างใหญ่จะเก็บความยาวตรงนี้ไว้ครับจะซอยข้างหลังแต่งทรงนะครับเอาลุยเลยครับ ครับ แบ่งผมขึ้นไปแล้วนะครับนะ ด้านหลังครับ ถ้าใหญ่ตัดตรงๆไปเลย ทำไมถึงตัดตรงเพราะว่า ผมลูกค้าบางนะ ข้างบนวีลงมา ผมบางตัดตรงนะ ผมหนาตัดซิกแซกนะ หลักมันมีอยู่แค่นี้นะครับ ด้านข้างนะครับ เราจะยกนะครับ ความทุยขึ้นกลางใบหูนะครับ ก็ แบ่งผมนะครับ ลักษณะ เป็นตัว วี นะ ยกขึ้นเลยครับข้างหลัง ข้างล่างนะครับช่างอยากจะ over scissor comb cut ไปเลยนะ ไล่สั้นไปเลย เก็บรายละเอียดที่ท้ายทอยครับ ตัด ชิดตีนผมไปเลย ตีนผมอยู่นี่ ยาวตีนผมนิดเดียว ก็หมุนนะครับ นี่ก็ตัดไล่ขึ้นไปเลย ตรงนี้นะครับตัด over ซิลิโคนขาดขึ้นไป ผมบางๆเนี้ยตัด ทีเดียวแล้วไม่ต้องแบ่งก็ได้ ตัดเลย ยกสี่ห้าองศาแล้วกรีดทีละชั้น ชั้นที่สองชั้นที่สามไป เฉียงหน้าเฉียงหลัง ตรงนี้ต้องไว้หนาเนื่องจากผมบางนะ เราก็จะเอาไกด์ไลน์นะครับจากที่เราตัดเสร็จแล้วเป็นเกณฑ์นะ นี่นะครับตัดเลย มียกขึ้นตัด เชื่อมนะครับซอยเชื่อม ด้านข้างกับด้านหลังครับเชื่อมเลย ประมาณนี้ก็พอ ยังไม่หูก็ตัดเล็มนิดเดียว พอละ วีล่าลงมา เผื่อมีซ่อนหลังใบหูพวกเนี้ย สวยแล้ว จำได้นะครับว่ามันปกหูอยู่ประมาณเท่าไหร่ ไม่เกินเซนนะ อันนี้ ยก layer สี่สิบห้าองศา ตัดไปหาคิ้วเลย เล็มไปปากนิดเดียว นิดเดียว ข้างหลังก็หวีลงมาหาหูครับ ข้างหน้าก็เล็มหมดนิดเดียวนะครับเนื่องจากลูกค้าผมบางแล้ว สั้นอยู่แล้วนะก็เล็มพอเป็นวิธีนะ เล็มนิดๆหน่อยๆนะตกแต่งนะ ไม่ยิ้มตาก็พอ ถ้าลูกค้าขอสั้นก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง ประมาณนี้ก็พอนะครับ ก็ตรวจดูนะว่าซ้ายขวาจรเท่ากันไหม จร ข้าง ข้างนี้ยาวไปนิดนึง เล็มเล็มออก ข้างบนนะครับ ตัดตรงๆนั้นเล็มไปนิดเดียว นิดเดียว โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย เพราะว่ามันสั้นอยู่แล้วครับ แล้วก็แสกกลางนะครับ มีน้อยก็ตัดน้อยนะยังยั้งมือนะครับ เราเป็นช่างนะ โน้มไปข้างหน้า นิดเดียว ตกแต่งเฉยๆ จะแปดแถวแนวตั้งสิบแถวสิบสองแถวก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ไป แบ่งผมตัดเอา โค้งนิ้วเยอะๆหน่อย ช่างใหญ่แบ่งผมตัดแค่ สามชั้นเองนะ นี่ก็ตัดชั้นที่สามนะ ก็หลังจากเราเป่าแห้งเสร็จแล้วเราก็ มาเช็คแล้วว่าผมข้างในหูนี่มีไหมเนี่ย ถ้ามีก็ลากออกมาตัดนะ อย่าให้เหลือครับอย่างสามสี่เส้นตัดให้หมด ก็นะครับหลังจากที่ช่างใหญ่ตัด ยกทุยกลางขึ้นไปเนี่ยแล้วก็เก็บไล่ over scissor comb cut ท้ายทอยนะผมที่มันกระโดกกระเดิดเป็นลูกเป็ดนะข้างล่างเนี่ยหายหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่ความทุยนะอันนี้ช่างใหญ่เป่าแห้งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า วิธีแก้ปัญหาผมที่มันกระเดิดกระดกเนี่ย ด้านหลังเนี่ยเราก็ต้องยกนะครับถ้าอยากยกเก้าสิบองศาแล้วตัดเป็นรูปมุมฉาก ตัว วี นะ หรือว่ามุมฉากลงนั่นเอง นะครับตรงไหนที่มันหนา โดยเฉพาะหลังใบหูเนี่ย หนาแล้วก็อะไร zigzag cut นะ หรือว่า deep cutting ไปปลายนะ เฉพาะจุดนะ เราไม่ทำทั้งหมดนะครับเฉพาะจุด ทำให้มันบางให้มัน soft ลงตัวให้ได้นะ เราเป็นช่างเราก็ต้องออกแบบนะเราต้องเห็นภาพ ก่อนที่จะตัดเสร็จนะครับ เราต้องเห็นภาพตั้งแต่ลูกค้าเดินเข้ามาแล้ว ว่าถ้าเสร็จแล้วมันจะเป็นทรงอะไร มีความเป็นไปได้ทรงอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีพอย เป็นรูปตัว U ข้างบนเนี่ยลูกค้าบอกว่า ผมบางบริเวณเนี้ย นะครับบริเวณ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจุดคาวเนี่ยตรงนี้บางนะพวกนี้นะครับต้องเก็บไว้นะ นะครับถ้าใหญ่ถึงจะตัดโค้งนิดเดียวเองนะครับ ไม่งั้นมันจะทุยไม่ถึงนะตรงนี้ เก็บรายละเอียดครับ ใช้ปลายกรรไกรตัด point cutting เก็บขอบทรงนะครับเนี่ย ตัดให้ละเอียดนะค่อยๆตัดใจเย็นๆข้างหลังสามารถเป็นตัว U ตัว V ได้นะตรงนี้ ปรับนะครับขึ้นอยู่ที่ลูกค้าจะเอาไม่เอานะ ก็ไปชวนลูกค้าเอาเองนะครับ หรือจะตัดเป็นรองทรงก็ได้นะครับแต่ไม่เหมาะนะ ผู้ใหญ่ผู้หญิงนะควรจะตัดเป็น ซอยรองทรงนะ ด้านหลังด้านข้างก็มีจร จะดูดีกว่านะ จะดูหวานกว่า นะครับ ตรงนี้หนานะครับหนาก็ ตัดซิกแซกนะ ลงเทคนิคไปนะ นะครับ ตรงนี้หนาครับ มีจุดจุดเดียวที่หนาคือท้ายทอยกับบริเวณหลังใบหูนะ แล้วก็นะครับ half scissor ออกไปนิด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  ค่อยๆนะครับใจเย็นๆกรรไกรต้องคมนะ ไม่คมมันดึงนะครับมันดึงหัว นะครับ เดี๋ยวมาไดกันนะครับ นะครับ วิธีการไดนะครับก็เพื่อนๆก็ดูนะครับเดี๋ยวช่างอูช่างอูเขากำลังจะจะได จะหมุนแปรงกลับด้านนะจะหมุนลงนะครับ นี่นะครับ นะครับ สังเกตว่าช่างอูจะหมุนแปรงนะครับ ยกโคนขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วหมุนหมุนหมุน ผมบางก็ไดนะครับไดยกโคนหน่อย หรือว่าไดให้มันเป็นตัว ซี นั่นเองนะครับ ผมมีน้อยไดน้อย ข้างบนนี้ใส่มูสไหมครับ ใส่มูสหน่อยไหม นะครับช่างอูก็จะใส่มูสให้ลูกค้า นิดนึงนะครับเพื่อ ให้โคนผมมันอยู่ทรงหน่อย มูสก็เลือกเป็นมูสแข็งนะครับ มูสแข็ง ถ้าหามูสไม่ทันก็ใส่ เยลเล็กน้อยนะ มันอยู่ได้ทั้งวันนะ นะครับ ครับหลังจากใส่มูสแล้วเราก็ไดนะครับ หมุนเลยไดหมุนโคนเลย ก็ไดนะครับให้แปรง กินผมแล้วก็หมุนไปด้านหลังนะครับ ให้ลมเย็นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไดย้ำโคน ครับขมับลึกนะครับแล้วก็ ขมับจะมีรอยผ่าตัดมาด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ต้องไปคว้านหูอะไรมากมายนะ นะครับนี่ก็ทรงผม ใส่แว็กใส่น้ำมันได้ไหมครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนางแบบที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ ถ่ายวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube นะก็เพื่อเป็นวิทยาทาน เป็นธรรมทานเป็นประโยชน์ให้กับช่างตัดผมรุ่นน้อง โดยเฉพาะช่างใหม่ที่จบใหม่ไม่รู้จะหาเทคนิคที่ไหน ช่างใหญ่ก็ถึงออกมาสอนนะครับแล้วก็ยังมีอาจารย์ ที่อยู่ในช่องช่างใหญ่นะครับยี่สิบกว่าท่านนะ ก็อยากจะเรียนกับท่านอยากจะตัดผมก็โทรหาท่านได้เลยนัดได้เลยนะ นะครับช่างใหญ่ให้ทีมงานนะครับ วางนะครับโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้หมดแล้ว นะครับให้เพื่อนๆโทรหาได้เลยนะครับอยากจะเรียนกับท่านหรือว่าพี่ๆน้องอยากจะตัดผม กับอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้นะครับโทรหาท่านได้เลยนะครับ เช็คจอนนะว่าจอนเท่ากันไหม ครับ
เป๋นะคะเป๋บ้าง
ครับ ปีมาทางขวานิดนึงใช่ไหมครับ
อ่าฮ่าฮ่า
ไม่อยากจะเสย <laughs> นะครับก็ไดนะครับ ก็ไดยกโคนเพื่อให้ผมมันมีความหนาขึ้นนะให้ให้โคนมันงองอตัวนิดนึงก็จะทำให้ ดูผมมีเนื้อผมขึ้นนะครับตรงนี้ก็ เสยๆโกยๆไปหลังบ้านนะครับไปไปด้านข้าง นะครับโกยๆไปนะครับจุดบริเวณนี้คือจุดขมับลึกนะแล้วก็มีแผลเป็นรอยผ่าตัดด้วยนะครับก็เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคว้านหูแล้วครับอย่าไปตัดเป็นรองทรงหรือว่าเป็นทำให้มันจอนสั้นลงไปนะ นะครับก็ประมาณนี้สเปรย์ฉีดได้ไหมครับ
เป๋ไม่เอาได้ไหม
ได้ครับก็ไม่ต้องใส่ใส่แค่แว็กก็พอนะครับ
อ๋อ
เพื่อนๆชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเห็นข้างหลังแล้วเป็นไงบ้างครับความยาว
ชอบค่ะสวยมากค่ะถูกใจค่ะ
ถูกใจ ก็ที่ผ่านมาก็ไปให้ช่าง barber ตัดใช่ไหม
<chuckles> อ่าใช่
ก็เลยอาจจะ ไม่เข้าใจเลยครับเรื่องการตัดซอยผมซาลอนก็เลยทำให้ ซอยบริเวณข้างบนเยอะไปหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นความยาวตรงนี้ต้องมี สี่ถึงห้า นิ้วนะ ทิ้งโค้งลงมานะครับมันถึงจะได้ทุยนะครับถ้าไปตัดตรงนี้สั้นจบเลยยิ่งหัวบางผมร่วงผมบาง ไม่ได้เลยนะครับให้มันต่อเชื่อม connect กันนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไปดูตัวเองเพราะว่าดูคนอื่นมาเยอะแล้ว